ดูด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 แรงดูดดีก็ต้องเครื่องดูดฝุ่นด้ามจับ deerma รุ่นนี้ละค่ะ ด้วยความที่เราอยู่คอนโดก็เลยอยากได้เครื่องดูดฝุ่นเล็กๆ แต่สิ่งที่ได้มานี่คือครบเลยมีหัวดูด 3 แบบด้วยกันค่ะ ส่วนการประกอบก็ง่ายมากนิดเดียวนะคะ เอาท่อต่อเข้าไปที่ตัวเครื่องคลิกๆแค่นี้เองก็สามารถใช้งานง่าย การเปิดเครื่องก็แค่เสียบปลั๊กแล้วก็ดันขึ้นไปแบบนี้ เครื่องก็ดูดแล้วค่ะทุกคน พลังดูด 15,000 ปาสคาลหรือว่าเทียบกับเครื่องดูดฝุ่นใหญ่ ๆ ได้เลยกำลังไฟ 600 วัตต์ค่ะ ดิฉันก็เพลิดเพลินกับการใช้เครื่องดูดฝุ่นเพราะมันเบามากหนักแค่ 2.2 กิโลเท่านั้นเอง ที่สำคัญมันสามารถซอกแซกไปทุกซอกทุกมุม สังเกตไอ้หัวดูดนะ คือพลิกไปทางไหนมันก็เบี้ยวมันก็เอี้ยวตามเราได้เลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นมันจะสามารถเข้าซอกเข้าช่องเล็กๆ ได้สบายๆเลยค่ะทุกคนทำให้งานบ้านเป็นเรื่องง่ายจริงๆค่ะ เรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วไปเลยล่ะค่ะ มาดูหัวดูดพื้นนี้หน่อยนะคะ จะมีแผ่นยางคอยเก็บกวาดฝุ่นแล้วก็ลูกกลิ้งกลิ้งได้ดี สามารถเก็บกวาดได้กริบเลยนะคะ ลองเปลี่ยนหัวใหญ่มาใช้หัวเล็กบ้างค่ะ จะใช้ดูดบริเวณช่องหรือพื้นที่แคบๆทุกคนแป๊บเดียวมันกวาดหมดแล้วค่ะ ลองเปลี่ยนหัวปากแหลมมาเป็นหัวแปรงกันบ้างค่ะ หัวแปรงแบบนี้ก็จะไปใช้ในการดูดพรม ดูดผ้าแบบที่มันสามารถเก็บฝุ่นนะคะ ซึ่งมันก็ดูดได้เกลี้ยงเลยนะคะ เก็บกวาดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้ดีมากพอใช้เสร็จเรามาดูค่ะ ฝุ่นอยู่ในท่อเก็บนี่แล้ววิธีถอดก็ง่าย มีคลิกกดออกมาค่ะ เราก็ดึงตัวกรองออกมาสามารถเทขยะทิ้ง ส่วนตัวกรองก็จะมีแผ่นเฮป้าด้านในแล้วก็ข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นแผ่นกรองหยาบนะคะ ประกอบเข้าไปคืนก็ง่ายดายมากๆนะคะ น้ำหนักเบาใช้งานสะดวกจริงๆค่ะ เครื่องดูดฝุ่น deerma รุ่นนี้รับประกัน 1 ปีนะคะ ซื้อได้ใน Shopee เลยค่ะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ที่ bio นะคะ เหมาะมากสำหรับคอนโดอพาร์ตเมนต์ห้องเล็กๆนะคะ หรือว่าใครที่ไม่ชอบเครื่องฝุ่นหนักๆที่ถือแล้วแบบปวดเอวนะคะ อันนี้คือเหมาะจริงเห็นไหมถอดท่อออกมาแล้วก็ต่อหัวดูดกับเครื่องก็สามารถประยุกต์ใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เครื่องดูดฝุ่นนี้ทำให้การทำงานบ้าน happy ขึ้นเยอะเลยค่ะ